สวัสดีครับท่านผู้ฟัง คลิปนี้ก็จะเป็นคอมเมนต์ของชาวอาเซียน ที่ได้เห็นภาพทางหลวงชนบท รอบหมู่บ้านดงมะไฟ จังหวัดสกลนคร ซึ่งอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยนะครับ เอาละครับ ไปฟังคอมเมนต์หลอนๆกันครับผม คอมเมนต์ที่หนึ่ง ถนนในหมู่บ้านแต่ดีกว่าถนนในเมืองเขมร แล้วก็มีคนมาตอบว่า ถนนหมู่บ้านไทยดีกว่าถนนหมู่บ้านมาเลเซีย สองคนนี้ก็ออกอาการเหมือนประชดประชันกันนะครับ คอมเมนต์ที่สอง ว้าว ที่น่ากลัว ประเทศไทยมีปัญหาเรื่องถนนที่เดินทางง่าย เร็ว จนเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งตอนนี้ประเทศไทยกำลังจะเปลี่ยนไป กับระบบการขนส่งทางราง ที่อาจจะเริ่มต้นช้า แต่เป็นการปรับตัวที่สำคัญของประเทศไทย ซึ่งจะช่วยให้เรื่องความปลอดภัย ลดค่าใช้จ่ายต่อไป โปรดทราบว่าประเทศไทยมีการพัฒนามาก ไม่จำเป็นต้องมีถนนกว้าง ทำความเร็วได้มาก แต่ก็ทำให้คนหรือธุรกิจสามารถเดินทางได้หรือขนส่งได้ อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยมากขึ้น เช่นการขนส่งและผู้โดยสารด้วยระบบราง สำหรับคอมเมนต์นี้ก็ดูน่าจะเป็นคนไทยนะครับ คอมเมนต์ที่สาม สิ่งที่ชอบสำหรับถนนเมืองไทยกับสิงคโปร์คือตรงแยกเขาใช้ทางเท้าแข็งแทนทางเท้าที่ยืดหยุ่นไม่เหมือนกับที่มาเลเซีย สำหรับคอมเมนต์ที่สามนี้ก็น่าจะเป็นชาวมาเลเซียนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ คอมเมนต์ที่สี่ ถนนในชนบทของไทย เหมือนถนนในพนมเปญของกัมพูชา คนนี้ออกแนวประชดประชันนะครับ แล้วก็มีคนมาตอบว่า อืม ฉันก็คิดแบบนั้น <laughs> คอมเมนต์ต่อมานะครับ คอมเมนต์ที่ห้า ถนนชนบทที่กว้างกว่าถนนแผ่นดินหมายเลขหนึ่งของประเทศเวียดนาม คนนี้น่าจะเป็นชาวเวียดนามนะครับ ที่มาตอบ คอมเมนต์ต่อมานะครับ คอมเมนต์ที่หก กัมพูชาจะบอกว่าพวกเขามีถนนที่ดีกว่า คนนี้ก็ออกแนวประชดประชันนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นคนไทยหรือเปล่านะครับ คอมเมนต์ที่เจ็ดครับ นับถือประเทศไทยจาก วี เอ็น จากเวียดนามนะครับ แล้วก็มีคนมาตอบอีกว่า ชาวไทยเชื้อสายเวียดนามจำนวนมาก อาศัยอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย แล้วเราเป็นเพื่อนกัน <laughs> คนนี้น่าจะเป็นชาวเวียดนามนะครับ คอมเมนต์ที่แปดนะครับ แทบรอไม่ไหวที่จะได้เห็นถนนจากกัมพูชา แล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบนะครับ เขาได้พิมพ์ว่ารอตีคิวโอรอตีคิวโอ แล้วเขาก็โพสต์วิดีโอคลิปนะครับผม คนนี้น่าจะเป็นกัมพูชานะครับ ที่โพสต์วิดีโอคลิป คอมเมนต์สุดท้ายนะครับ คอมเมนต์ที่เก้า ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทย สภาพถนนก็ไม่ต่างกันมาก เราไม่เพียงแต่สร้างถนน แต่เราสร้างมาตรฐาน สำหรับคอมเมนต์นี้ก็น่าจะเป็นคนไทยนะครับผม เอาละครับ ก็จบกันไปแล้ว สำหรับคอมเมนต์หลอนๆของชาวอาเซียน ต่อภาพถนนทางหลวงชนบท รอบหมู่บ้านดงมะไฟ ที่จังหวัดสกลนคร ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยนะครับ ก็จะมีทั้งคนที่ชื่นชม และมีทั้งประชดประชันด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ แอดก็จะขอลาไปก่อน ขอบคุณและบายบาย <laughs>